สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่นะคะ สมัครรับฟรี สามสิบเก้า บาท ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นให้กดรับรหัส โอ ที พี ตรงนี้นะ แล้วนำรหัสที่ได้มาใส่ตรงนี้ค่ะ ส่วนสองช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะ แอดขอแนะนำให้ใส่หกตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะ แอดขอแนะนำว่าให้เล่นผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จะง่ายต่อการเพิ่มหน้าจอมาไว้โทรศัพท์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือแอดเพิ่มมาไว้หน้าจอเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ มันจะใช้งานง่ายเวลาที่เราใช้งานครั้งต่อไปนะคะ สมัครครั้งแรกนะคะ เราจะได้ตรงนี้ สามสิบเก้า บาทนะ จากนั้นให้มากดล็อกอินตรงนี้นะคะ เราจะได้เพิ่มอีกเป็นหนึ่งบาทนะคะ นี่กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงนี้นะ เราจะได้หนึ่งบาท ส่วนการทำงานของเว็บนี้นะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราจะได้ หกสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งคนนะ หกสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งคนเว็บนี้ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ ส่วนวิธีการทำงานก็ให้กดไปตรงนี้เลยนะคะ คำว่างานนี่นะ เขาก็จะบอกนะคะว่าให้เราทำอะไรบ้างนะ ถ้ากดไลค์เนี่ย เราจะได้หนึ่งบาท ถ้าแสดงความคิดเห็นเราก็จะได้หนึ่งบาท ถ้าเก็บโพสต์เป็นรายการโปรดเราก็จะได้หนึ่งบาท อันนี้เมื่อกี้แอดลองแชร์ความคิดเห็นไปนะคะ ได้สามบาทนะ แล้วก็คำถามก็ได้สองบาท ตามนี้เลยนะคะ รายละเอียดเห็นไหมคะ ตรงนี้ เชิญเพื่อนได้หกสิบเอ็ดบาทนะคะ มาเรามาลองทำงานกันเลยนะคะ อันนี้กดไลค์ มันจะลิงก์ไปไหน เขียนอะไรดีล่ะ สนุกดีแล้วกัน อ๋อ อันนี้แอดได้ทำไปแล้ว ออกความคิดเห็น ต้องซื้อแพ็กเกจ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ อ่ะ เราไปในโหมดของคำถามแล้วกันนะคะ เราจะถามอะไรเอ่ย อันนี้ คำถาม คือเราจะถามอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเขาบังคับแอดภาพหรือว่าเราจะโปรโมทเว็บงานออนไลน์อื่นๆก็ได้นะ แอดก็เห็นคนอื่นเขาทำอยู่นะ เดี๋ยวไปดูหน้าแรกก่อน เห็นไหมคะ งานใหม่ฟรี แอปมีประโยชน์ แจกจริงถอนได้ประมาณนี้นะคะ ไปตอบคำถามสิคะ หาเที่ยวที่นี่ดีครับ น่าเที่ยว จังเลย อ่า เห็นไหมคะ เราก็ได้หนึ่งบาทนะคะ คือก็ดูในหมวดหมู่นี้นะคะ ถ้าเราทำสำเร็จมันก็จะขึ้นว่าสมบูรณ์ เงินก็จะเข้าบัญชีเราเลยนะ อันนี้แสดงความคิดเห็น อ่ะ คนนี้แล้วกัน อืม แป๊บหนึ่งนะคะ กดไลค์ได้ไหม อ๋อ กดตรงนี้ กดด้านล่างนี้นะคะ โหมด โหมดกดไลค์นะคะ กดด้านล่างที่เป็นรูปมือคนนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เพิ่มมาอีกแล้วนะคะ นี้เราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ หรือใครที่ถนัดแนะนำเพื่อนนะคะ มันจะง่ายเนาะ ก็ได้มาง่ายๆเลย หกสิบเอ็ด บาทนะคะ ต่อหนึ่งคนนะ แต่ถ้าใครอยากจะสะสมอย่างอื่นก็ลองมาทำตรงนี้นะ เหมือนที่แอดพาทำเมื่อกี้นะคะ ออกความคิดเห็นกดไลค์หรือกดแชร์อะไรประมาณนี้นะคะ หรือใครเป็นสายแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ของตัวเองนะคะ ไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ สามารถที่จะนำลิงก์ของเราไปโพสต์ในกลุ่ม ไลน์ หรือ Facebook ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะ อันนี้แอดก็ได้มา สองร้อยสามสิบห้า บาทแล้วนะ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครต่อลิงก์แอดนะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ลองสมัครแล้วก็เข้ามาทำงานดูนะคะ อันนี้สมาชิกฟรีทำได้นะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่เอ่อมองหาเว็บงานออนไลน์ที่ทำฟรีนะคะ โดยไม่ต้องลงทุนก็เว็บนี้ทำได้นะคะ ลองสมัครเข้ามาทำดูกันนะคะ ลองมาศึกษาดูรายละเอียดหรือฟังก์ชันต่างๆของทางเว็บเขานะคะ ใครถนัดเชิญเพื่อนเว็บนี้ถือว่าให้ค่าตอบแทนสูงมากเลยนะคะ สำหรับการถอนเงินก็ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนการถอนเงินนะคะ เวลาเราจะกดถอน เรากดถอนเงินตรงนี้แล้วเขาจะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งค่า ตั้งค่ารหัสชำระเงินนะคะ เราก็ตั้งไปนะคะ ตั้งค่ารหัสชำระเงินให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะ หลังจากที่ตั้งแล้วนะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะ ตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ รหัสชำระเงินเราตั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราตั้งรหัสชำระเงินแล้วเขาก็จะลิงก์ไปที่บัตรธนาคารนะคะ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนนะคะ ของแอด ของแอดเป็นกรุงไทย กสิกรดีกว่า กสิกรดีกว่า เดี๋ยวแอดขอตั้งก่อนนะคะ โอเค แอดก็ได้ตั้งค่าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะกดถอนเงินได้เลยนะคะ แต่แอดยังไม่ถอนนะ เราสะสมเยอะๆก่อนนะคะ เราสะสมเยอะๆก่อนแล้วค่อยจะถอนนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ ดูให้จบนะ เราจะเข้าใจว่าวิธีการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไรนะคะ รวมทั้งวิธีการสมัครแล้วก็ทำงานอื่นๆนะคะ เป็นอย่างไรลองเข้ามาศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองดูนะคะ ลองทำดูนะคะ สมัครสมัครครั้งแรกนะคะ เราจะได้ สามสิบเก้า บาทนะ แล้วก็ทำการล็อกอินตรงนี้ทุกวันเราก็จะได้ หนึ่ง บาทนะคะ ลองเข้ามาทำดูนะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดและแอดขอบคุณมากนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ